ฮะ แล้วถ้าเป็นคนอื่นมันจะเป็นเยี่ยงไร เอาวีแล้วกันถือต้าเล็กเหรอเอาไปช่วยแบบว่าตีลูกน้องไฟฟ้าอากีอาก่อนก็ได้ปะแล้วก็หัวหัว ห้าเค Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมราคาถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมเกม Honkai Star Rail บนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็ค แถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายเงินได้หลายช่องทาง เติมได้ทั้งในเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูก เข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มได้ที่ Richman Shop เท่านั้น
遭遇した以上、
บัฟก็ไม่อวย
引くわけにはいきません。
ดูดิ
火口を立ちます。
เจ๊เจ๊เครื่องตกกี่รอบดี มา ไหนเออเออไม่ได้อ่านบัฟเลยด้วยว่ะ ปล่อย skill หรือ ปล่อย skill ต่อสู้หรือพูดโจมตี ก็จะเพิ่ม stack หนึ่ง stack โอเค ก็ได้ทั้ง summon ได้ทั้ง skill
大丈夫。
เล่นให้ทุกคนยกเว้นอากิอา
เชีย แต่อากีอามี มี summon เฮ้ย
เราบอกกลืนไปเลย
คุณเห็นอากีอาเป็นตัวแบบไหนกัน โอ้โห
すべての運命が絡み合う。
ตัวขาดครึ่งอะอากิอาตอนเนี้ย
ตัว ตัวที่ไม่มีขา
開始。
โรบิน สวย
星々の反響。
เอ้ยจริงๆเราไม่น่ารีบดึงเนาะ เออ เราน่าจะรออีกหน่อยนึง ลืม
どうか正直に。
อากีอาบนผมสองไซส์อืม
静寂。
また足手まといにみんなを守って。
緊張しているのですか？
เราควรจะ เราตีๆกระเบนไปเถอะ
開始。
ให้มันเร่งบ่อยๆ มันจะได้ตีเรา เราจะได้พลังงาน อ่า นี่แหละแผน
静寂。
ส่งเซงส่งเซง แล้วก็ตี กูก็ได้พลังงาน หมดเลยแล้วกันนะ
すべて運命が絡み合う。
この身をもってあなたを守り導こう。
開始。
ล็อกเป้า
障害は多い。
แรงเหมือนกันนะ ไม่เบานะ
感謝します。
いば名声瞳に。
แล้ว action ฉันมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร
静寂。
แบม อย่าไปลงลูกน้องเยอะ โอ้โห คือหล่อเลย
障害はもう。聖国を失わず開示。
ระเบิดบุ๊บ ก็เป็นตี เพื่อให้เราเล่นอีกทีนึง
すべて運命が絡み合う。静寂。
เอ่อ เดี๋ยวค่อยเล่นก็ได้ อย่าบอกสิลูกน้อง
感謝します。供養され。この身をも
緊張しているのですか？
あなたを守
อืม
り導こう。
開示。大丈夫。
今宵、星々の反響。
ไว้ลืมเร่ง
どうか正直に。静寂。
โอ้ยมัน damage อะไรเนี่ย
呼ぶ声が
ฮัลโหล
名声瞳に。
緊張し開示。
หรือว่าเป็นเค เคตายอยู่
どうか正直に。
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
静寂。
กดไปเถอะอันตีอ่ะกับเบมันตีเราเยอะอยู่
すべて運命が絡み合う。開示。
ผมส่องไซแต่เจ็ดทอง ไม่ต้องพูด พูดทำไม
この身をもってあなたを守り導こう。
อือหือ อือหือ ดีนะหมดพอดี
供養され。
静寂。
น่าจะเล็งเจอผาดอย่างเดียวแหละ ไม่ต้องไปเล็งอย่างอื่นหรอก อ่า อย่างน้อยก็มีกระเบนที่ช่วยตีเรา อ่า ได้พลังงาน คุ้มๆเลย
緊張して開示。
この歌声で勝利を。
ดึงเลยดีไหม ดึงเลยดีไหม ดี
星々の反響。
มันเบาหรือมอนถึก ทั้งคู่ <laughs> ทั้งคู่ครับ ทุกอย่างคีเลี่ยงปกติ
茨を名声瞳。
สำหรับอากิอา
静寂。
ตี
この身をも
ไม่เต็มกูว่าแล้ว
あなたを守り導こう。
ขึ้นมาเล่นไหม
すべての運命が絡み合う。どうか正直に。
โอ้โห พองี้แล้วก็
開示。
อย่างน้อยต้องให้ไอตัวนี้ตายป่ะ มันไปย่อมมามาไปย่อมอ่ะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้ตีสกิดไอ้นี่เลย ชื่ออะไรนะกระเบน เออตายสวย อ่า ตีสักเกือบเกือบครึ่งหลอด แล้วค่อยหันกลับไปตีเจอผ่าเหมือนเดิม ลุกขึ้นมากลางโล่ ไม่กลาง อีเลงนะไอ้หนุ่ม
感謝します。
呼ぶ声が救う
หิวก่อนเพราะกลัว
さこの身をもあなたを守り導こう。
กระผมดูจะรีบตีไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร ย่ำเข้าไป ย่ำเข้ามาอีก อืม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  เอาลูกน้องตายก่อน ตายยัง ตายเถอะ เออ เออ ดีมาก ถูกต้องเลย
ユニゾンが響く。
หุ่นตี ดึง สวย
今宵、星々の反響。
รอบก่อน skill มันแรง รอบนี้ยิง damage เฉยๆ
瞑想
อืม
に
อืม อากิอาเราตกเครื่องแล้ว Help me Help me ตี สวย ตี เออ ถูกต้อง สามไซว่ะ โอ้ ก็ ก็โอเคนะ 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 ถือว่า
パーツアップグレしてそう。
ปานกลาง
力を合わせて。
ดูซิเฮอร์ต้าเท่าไหร่
ほら、これ。
ประจำตัวก็ไม่มี อีโดรอนก็ไม่มี
いいオッズだ。好きに使ってくれ。
เมื่อก่อนก็ดูโล่หนานะ
ふっと。
มาเดี๋ยวนี้นี่โล่มึงดู
開けごま。
กรุบกรอบขึ้นเยอะเลยนะเจี๊ยบ <laughs> อเวน
見くびらないで。いく西風に乗って出発。
ベッド。
好奇心答えは
มันเบสโต
ないんだから。
แล้วไม่เต็ม
くるりん飛べー。
แบม ดูซิก็แก๊กทีเท่าไหร่
美人を見たことない。思考を広げて崩れちゃえ。
แปดแสน
サイは投げられた。
ก็โอเลยมั้ง เบรกดีไหม เบรกเลยแล้วกัน
すべてを失うか、
ดูซิเฮอร์ต้าเอากี่ turn
はたまた手に入れるかの買いだ。
เอากี่ไซดี
いけ
ย่ำเข้ามา
ー。
อ่าหมด
それじゃあダメだよ。
ยอดเยี่ยม
遊んであげるよ。
私が誰こんな大きなダイヤモンドあげるね。くるくる飛べー。
気をつけて。
รู้จักสภาพการแล้วต้องกดโล่
僕が出そう。
ไม่เช่นนั้น เราจะซีแงแกได้
くるりん。
進歩なし。開けごま。好奇心。答えは
ขอจบเธอนี้ได้ไหม
ないんだから。
แรงพอไหม ไม่พอ
思考を広げて夢中になっちゃえ。
<laughs> เมื่อกี้เห็นอะไร damage สามเก้าวะ แปลกๆ
生意気。
感謝してね。ふっ、よくみいい頼り。いく西風に乗って
หรือจริงๆผมควรใส่เซอร์วอลมาแทนวะ
出発。
美人を見たことないの？開けごま。
ไม่รู้ไม่รู้
買いだ。
ไม่ก็มันมี skill ระโกนตีเสียเลือดนี่เหรอ มีด้วยอย่างนั้นหรือ โอ้โห
壊れちゃう。
โอ้โหนี่ก็ขยันเคลียร์โลกกูเหลือเกิน
イカ様はなしだ。
โอ้ย
サイは投げられた。
แล้วก็ไม่เต็ม
すべてを失う。
แล้วเลือดกันเหลือนิดนึง
はたまた手に入れるか。気をつけて。
いけー。
ตายเถอะ เออ
イカ様はなしだ。
私がこんな大きなダイヤモンド
อุ้ยน่าจะรอมันอีกทีนึง
あげるね。飛べ
買いだ。
คลอกแคลกคลอกแคลก
ー。悪者め。
好きに使ってくれ。
โลก่อน กลัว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  อ้ามรอรายการ action อีกทีหนึ่ง หนึ่งสองได้อยู่ โอ้ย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  อะไรอะเร่ง เร่งทำไม
見くびらないで。
เร่งเพื่อเสียเลือดเหรอ
西風に乗って
อ๋อ ไม่เข้าโล่นะ โอเค
出発。
はい、すべてを失うか、はたまた手に入れるか。
いけー。
買いだ。
いらでごま。好奇心答えは
จริงๆเราควรรอวะ
ないんだから。
飛べ
まとめてかかって思考を広げて崩れちゃえ。
สองแสนห้าเริ่มมีเท่าไหร่นะตะกี้สิบเอ็ดล้าน <laughs>
子供の目。
ベッド。
โอ้โหเราต้องมา ไอ เอ็น จี งี้เหรอ ฮะ โหมดเนี่ยใช่ไหมเราก็ต้องมา ไอ เอ็น จี ให้มันแบบว่าคว้างลงหัวเฮอร์ต้า โอ้ my god โต
才はな、すべてを失うか、はたまた手に入れるか、気をつけて。
ทั้งวันนะดิอย่างนี้ <laughs> ทั้งวันนะดิ
くるくる
เอาไงกับชีวิตดีเนี่ยฮัลโหล
にゃかちょう西風に乗って
โอ้ยลืมกดก่อน น้ำมีดหาย
出発。くるりん。いい頼り。
กลายเป็นว่าโล่หมดโล่ไม่ทันโล่ไม่พอ ยอดเยี่ยม อือหือ
気をつけて。
何見てるの？
อือหือ
はっ、いく西風に乗って
เฮ้ดึงขึ้นอยู่
出発。
遊んであげるよ。
มันมาโชว์หล่อโชว์เท่โชว์ตึงโชว์อันตรายอีก
美人を見ていらでごま。
くるりん。
อ๋อโหมดนี้มันจะโดนตีแรงแน่เลยใช่ไหมถ้าตะกี้อ่านไม่ผิด
好奇心答えはないんだから。
くるくるいけ。
เออ เออ
思考を広げて夢中になっちゃう。
ก็แก๊กไป แบม เจ็ดแสน
壊れないよ。
階段。
ใช่ครับเลือดหลอดแรกแม่งยังไม่หายไปเลย
私がこんな大きなダイヤモンドあげるね。
<laughs> Help me
くるりん。飛べー。くるくる。
才は全てを失うか、はたまた手に入れるか、気をつけて。
คือต้องภาวนาให้
いけー。
เออ
かっちょ西風に乗って
กดเลยแล้วกัน
出発。
好奇心答えは
ต้องกดไม่งั้นไซไหล
ないんだから。
飛べ
ทิบบี้ อี หนึ่งอืม
進歩なし、いらでごま。
เท่าไหร่
崩れちゃえ。
อื้อล้านหนึ่ง แรงไหม
ー。う
โอเคถ้าสแต็กเราครบมันก็ไม่ไม่ขนาดนั้น
見くび感謝してね。
แล้วกูต้องมากด skill
ベッド、僕が出そう。
My God ถ้าอย่างนี้นี่เอาเซอร์วอลมาจะไม่ดีกว่าหรือวะ เอาเซอร์วอลมาอาจจะดีกว่าก็ได้นะเนี่ย แบบอย่างน้อยเอามาปั่น stack ให้เฮอร์ต้าไวๆ
まとめてかかって思考を広げて。好奇心答えは
อ่าจริงๆเราต้องรอเปิดโหมดนี้ก่อน
ないんだから。
แล้วค่อยกด
くるくる。
พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่มีแต้ม ไม่เงย
そろそろ西風に乗って出発。
遊んであげるよ。
ช่วยด้วย โอเคเร่งเฮอร์ต้าถือว่ามีบุญอยู่ เฮ้ย รอดตัวไป
はたまた手に入れるか。買いだ。
いけー。
กูต้องมา ไอ เอ็น จี ก็อีก
いらでごま夢中になっ
เฮียก็เอาสุดเกิน
くるりん。
好奇心答えはないんだから。
เสียดายกรอบมันไม่แตกอะ
くるくる。飛べー。私がだこんな大きなダイヤモンドあげるね。
ใช่ครับโซเวลใหญ่กว่าเฮอร์ต้าน้อยแต่แน่นอนดีกว่าแน่นอน ฮะ
くるりん。課長、西風に乗って
อ่านถูกวะ
出発。
ไม่รู้ว่าช่างมันเถอะ
思考を広げて崩れちゃう。
บ้าม
くるくる。
好奇心答えはないんだから。
อ่า
飛べー。
อย่างน้อยช็อตนี้ก็ มีโอกาสให้เราได้ทำ damage
いらでごま夢中になっちゃう。
อ่าขอ turn อเวนก่อนได้ไหม หืออือหือ
買いだ。
感謝してね。
โล่ฉัน
はっ。
遊んであげるよ。
ต้องกดไม่ได้ ไม่ได้เลย
才はな、すべてを失う。
กดก่อนกดก่อนกลัวกลัวกลัว
はたまた手に入れるか。気をつけて。
damage เข้าโล่แหกไหมก็ดูเลือดเฮอร์ต้าแล้วกันแบบ
見くびらないで。そろそろ西風に乗って
ต้องรอรายการมันเข้าโหมดก่อน
出発。
เราถึงจะสามารถ
どうぞ。
เราถึงจะสามารถทำ
何見てるの？
อากัปกิริยาอื่นๆได้
まとめてかかってきて。
หากเป็นเช่นนี้เนี่ย เราต้องกดเพื่อเอา damage นิดนึง
思考を広げて。
เดี๋ยวค่อยกดเฮอร์ต้าเล็กแล้วกัน ฮะรายการแปลงร่างโอเค
私がこんな大きなダイヤモンドあげるね。
รอ turn ใครสักคนหนึ่งขึ้นมา
買いだ。
เล่นใคร โอเค
才は全てを失う。はたまた手に入れるか。
เล่นอเวนถือว่าถูกต้อง
気をつけて。
แล้วเรากดเลย
好奇心答えは
แล้วเราก็แก๊กเลย
ないんだから。
แล้วเราเล่งเลย
飛べー。
แบม
課長かしら。西風に乗って出発。
いらでごま
ฮอกแป๊ก
夢中になっちゃう。
แบม ก็แปดไซเอ้ยข้างบนสามข้างล่างห้าก็ถือว่าไม่แย่ก็ถือว่าปานกลางไหมอ่าเฮอร์ต้าผมไม่มีประจำตัวก็ไหวอยู่ก็ไหวอยู่